นะ
เสมอ เนี่ยครับ เนี่ยครับเรามีเสมอไทยครับพี่น้อง
อ่อนช้อยจริงๆเลยลูก
รับบทเป็นราชบุตรใจ โอ้โห นั่นแปลงแรงเลยครับนี่ คิดไว้หมื่นต่อขวดนมมาล่อครับ
ใหญ่ไปเปล่า
เตี๋ยวลิเกที่ไหนเนี่ย
พระเจ้าค่ะก็หม่อมเทพไตร ถวายพระโคมเสด็จพ่อด้วยพระเจ้าค่ะ
เจริญสุขเถอะลูกพ่อ
นี่ค่ะ
เอาล่ะทุกคน จงเงยหน้าขึ้นมาทำความเคารพลูกชายของเรา องค์ราชบุตรเทพไตรได้นะบัดนี้
เจริญสุขเถิดทุกคน
อ๋อเหลือไอ้หมื่นต่อคนเดียวครับ
ราตรี
สร้างความสงสัยกับแม่ทัพบุษรา
เจ้าออกหลวงราชจตุรงค์รานต้องนั่ง งงงันชะงัก
เสด็จพ่อ
มองราชบุตร ที่สุดที่รัก
นอน
กระอึกกระอักสุดจะกล่าว
ทำไมเขามองกระหม่อมแปลก
เมื่อมองสายสร้อยที่ห้อยคอ แล้วยิ่งเกิดข้อสงสัย เมื่อเห็นรอยยิ้ม ประพิมพ์ประภัย เสมือนดังใคร เมียเก่า หรือว่ารองแก้ ที่พันผูกเขา จะเป็นลูก ของเรา
ๆทหารมองกระหม่อมแปลกๆนะเสด็จพ่อ
ไม่ต้องกลัวไปนะลูก
กระหม่อมบกพร่องตรงไหนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่บกพร่องเลย ไอ้พวกนี้เนี่ยมันอิจฉาความหล่อเจ้า
เอาหลวง พระโอรส เทพไตร ก็ให้ สงสัยเสียจัง มองดูขุนพล คนที่นั่ง เขามองเราอย่าง เป็นเป้า เดี๋ยวนั่งจ้อง นั่งจ้อง เฝ้าแต่มอง ดูสร้อย เดียว